สิ่งสำคัญที่จะทำให้การปลูกทุเรียนนะครับ รอดหรือไม่รอดสำหรับภาคอีสานก็คงจะเป็นในเรื่องของระบบน้ำครับ หลังจากที่ผมได้ลงทุเรียนไปเมื่อน่าจะ <laughs> 3-4 เดือนที่ผ่านมาแล้วแหละนะครับ ตั้งแต่ช่วงก่อนเข้าพรรษาที่ผ่านมานะครับ ผมก็มองว่าพื้นที่ตรงนี้น่าจะลงได้ครับ ก็เลยลองดูนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องสำเร็จมันจะต้องดีเปรี้ยงป้างนะครับ พาทุกคนได้มาติดตามพามาดูกันครับกับทุเรียนบนโคกหนองนานะครับ เป็นดินเหนียวครับที่ได้ขุดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จะเป็นดินที่เรียกว่าเป็นหินแบบนี้ครับนี่เป็นหินแบบนี้ถัดจากนั้นก็มาผสมแกลบดำเปลือกมันครับ ก็ได้ลงไปลองดูครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะรอดหรือจะร่วงยังไง ก็ทำระบบน้ำไว้ก่อนหน้านี้ที่ได้ลงทุเรียนแล้วไม่มีระบบน้ำเนี่ยมันจะพอเข้าสู่ช่วงฤดูแล้งมันจะเป็นปัญหานะครับ เราจะต้องรดน้ำตลอด แต่ตอนนี้คือจัดการระบบน้ำได้แล้วก็คิดว่าครั้งต่อไปก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็มีกล้วยนะครับ เป็นพืชพี่เลี้ยงจริงๆนะควรที่จะห้ามปลูกกล้วยน้ำว้านะครับใกล้ๆเพราะว่ากล้วยน้ำว้านี่จะมีเชื้อโรคในเรื่องของโรคตายพายที่จะนำไปสู่ในเรื่องของการที่จะเกิดเชื้อราไฟทอปเทอร่าในทุเรียนได้ครับ แต่ว่ากล้วยน้ำว้าที่ผมได้ปลูกเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นดินเหนียวส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยมีโรคตายพายเท่าไหร่นะครับ ก็เลยคิดว่าโอเคอย่างน้อย ก็น่าจะตัดปัญหาตรงนั้นได้นะครับพามาดูกันครับ ก็หวังว่าตรงนี้นะครับน่าจะได้กินนะครับ อีกประมาณสัก 3-4 ปีในวันข้างหน้านะครับ ทุเรียนต้นนี้จะเป็นต้นที่ให้ผลผลิตออกมาคาดหวังเช่นนั้นครับ ข้างหลังนี้เป็นการทำนานะครับ หันมาฝั่งทางด้านนี้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นบ่อน้ำนะครับ ในการที่จะเลี้ยงปลาบริเวณโคกหนองนานั่นแหละนะครับ ผมก็ได้พยายามที่จะทำแบบผสมผสานทำได้หลายอย่างลงไป เพื่อที่จะให้เห็นว่าถ้าในกรณีที่พืชชนิดไหนอยู่ได้ เราก็จะปลูก แต่ถ้าเกิดว่าตัวไหนที่อยู่ไม่ได้ ก็คงจะต้องไม่ฝืนธรรมชาติ แต่ตอนนี้คือ <laughs> อันนี้เรียกว่าฝืนธรรมชาติบ้างแล้วแหละนะครับ อยากจะให้มันเกิดขึ้นบริเวณตรงนี้นะครับ โอเคครับ พามาติดตามกันกับทุเรียน 3-4 เดือนนะครับ ก็ยังโอเคอยู่นะครับ คงจะต้องรอดูกันยาวๆต่อไปนะครับสำคัญที่สุดของการปลูกทุเรียนก็คือระบบน้ำครับ ตอนนี้จัดการระบบน้ำไปแล้วคิดว่าน่าจะโอเคครับผมสวัสดียามเช้าๆกันทุกคนนะครับ ผมสวัสดีครับ